บอลเชิญยิ้มควงลูกสาวเปิดตัวหลานน้องบีน่าอายุ 5 ขวบช็อกลูกท้องวัยเรียนหนีคลอดต่างจังหวัด เปิดตัวที่แรก บอลเชิญยิ้ม ควงลูกสาว ไบร์ท วรรสิกา เปิดตัวหลานสาวเป็นครั้งแรก น้องบีน่า วัย 5 ขวบ พร้อมเผยเหตุการณ์ช็อกลูกสาวมาสารภาพท้องในวัยเรียนแถมปิดเป็นความลับนาน 2 ปีเผยเหตุการณ์ที่บอลไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกสาวหนีไปคลอดไกลถึงโรงพยาบาลต่างจังหวัด ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตาและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ รู้สึกยังไงเปลี่ยนสถานะเป็นตาจ๋าบอลแรกๆก็ไม่ชินพอหลังๆมันก็ทำใจยอมรับว่าเฮ้ยมันคือเมล็ดของเราเขาก็น่ารัก แนะนำตัวหน่อยบีน่าชื่อน้องบีน่าค่ะอายุ 5 ขวบสำเนาถูกต้องหลานตาจ๋าหน้าเหมือนกันมากตาบอลเห่อหลานมากไลฟ์สดถ่ายคลิปตลอดบอลเพิ่งมาหลังๆเมื่อก่อนเราไม่มีเวลาตอนนั้นเขาไม่พร้อมด้วยเรื่องการเรียนด้วยอะไรด้วยหลังๆคนถามเยอะเด็กคนนี้คือใครลูกใครที่ผ่านมาผมก็ลงนะแต่ไม่รู้จะไปนั่งบอกอะไรถึงเวลาวันหนึ่งก็ต้องรู้อยู่แล้ว ทุกวันนี้คนอยากดูหลานบีน่าบอลใช่ครับพอขึ้นไลฟ์ปุ๊บบีน่านอนหรือยังคะก็ดีใจที่ทุกคนเอ็นดูและเมตตาเขา บีน่ารู้ไหมตอนนี้ดังมากเลยบีน่ารู้บอลเขาบอกว่าเขาเป็นดาราหัวเราะน้องนิสัยเหมือนใครคุณแม่หรือตาจ๋าใบเหมือนทุกคนรวมกันที่ตัวเขามีหลากหลายอารมณ์อยู่ในนี้หมดเลยบอลนี่ครั้งแรกที่บีน่าออกทีวีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน มีแววไปทางตลกไหมบอลแล้วแต่อารมณ์เขาด้วยตอนนี้มีงานติดต่อให้อารมณ์ผมก็ไม่กล้ารับอารมณ์เขายังไม่เข้าใจเดี๋ยวทำงานยากยังไม่ได้ ขออนุญาตถามจุดเริ่มต้นตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นใบรู้ว่าตั้งครรภ์แต่กว่าจะรู้ก็ 4-5 เดือนแล้ว เมื่อก่อนเป็นคนผอมมากๆตัวเล็กมากๆหนูเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเป็นอะไรแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องแต่ไม่คิดว่าตัวเองท้องคิดว่าเป็นโรคร้ายหรือเปล่าผ่านไปสักพักแม่แฟนก็ให้แฟนมาถามว่าหนูประจำเดือนมาหรือยังเหมือนผู้ใหญ่เขามองออกว่าเราตั้งครรภ์หนูคิดในใจว่าถ้าไม่เป็นโรคร้ายก็น่าจะท้องตอนรู้ว่าท้องอายุเท่าไหร่ใบอยู่ปี 1อายุ 18 จะ 19 ตอนรู้ว่าตั้งครรภ์ตอนเป็นนักศึกษาปี 1อารมณ์เป็นยังไง ใบไม่ได้เครียดว่าตั้งครรภ์แต่เครียดว่าจะบอกพ่อยังไงดีเพราะเป็นเรื่องเดียวที่เขาพูดมาตลอดก็รู้สึกว่าเรื่องใหญ่มากเขาพูดตลอดว่าให้อิสระเราเต็มที่นะแต่ขอ2เรื่องคือเรื่องท้องกับเรื่องเรียนต้องเรียนให้จบถ้าจบแล้วอยากทำอะไรก็แล้วแต่เราแต่เราข้ามขั้นไปก่อนตั้งท้องก่อนเรียนจบ ทำยังไงต่อพอรู้ว่าท้องและใบหนูไปเรียนปกติเลยแต่ใส่เสื้อคลุมเอาไปเรียนแล้วกลับบ้านก็มีคนสงสัยว่าทำไมดูอวบขึ้นเราก็บอกว่ากินเยอะไม่ได้บอกว่ามีนอตอนแรกคิดว่าตัวเองกินหมูกระทะแล้วอิ่มเกินท้องยื่นออกมาคุณแม่แฟนก็รู้เรื่องราวมาตลอดคอยช่วยเหลือ ใบใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าท้องก็ไปฝากครรภ์เขาพร้อมรับผิดชอบทั้งหมดขอ แค่ให้เราคลอดเขาออกมาก็พอเขาพร้อมดูแลค่านมค่าอะไรไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะดูแลทุกอย่าง ทำไมไม่บอกไบร์ทพ่อมีดราม่าเยอะปัญหาเขารุมเร้าเกินไปที่อยู่ดีๆหนูจะไปบอกว่าท้องหนูคิดว่าเขาน่าจะสมองระเบิด ก็เลยเอาไว้ก่อนดีกว่าเคลียร์ตัวเองด้วยเพราะไปดูว่าอีกกี่เดือนกี่ตัวจะจบหนูมั่นใจแล้วค่อยบอกเหมือนตั้งสติแล้วค่อยๆจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ไบร์ทอาจเป็นเพราะคนรอบข้างด้วยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวพอมีเพื่อนมหาวิทยาลัยมีเพื่อนที่เราสนิทด้วยคอยดูแลปกป้องเราไม่อยากให้คนรู้เขาก็จะมาคอยขนาบข้างๆเพื่อนรับรู้และคอยช่วยเหลือตลอดค่ะตอนตัดสินใจไม่บอกคุณพ่อมีเหตุผลอื่นไหมทำให้ไม่บอกพ่อไบร์ทเขามีชื่อเสียงด้วยค่ะปกติเขาโดนด่าเป็นปกติอยู่แล้วโดนโซเชียลคอมเมนต์ในทางไม่ดีหนูคิดว่าถ้าหนูบอกไปแล้วข่าวมันออกไป หนูกลัวว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปด่าอีกเวลาเขามองมาเขาไม่ได้มองว่าใบท้องในวัยเรียนแต่เขามองว่าลูกบอลเชิญยิ้มท้องก็ไม่โอเคไม่อยากให้ใครว่าพ่อด้วยพ่อบอลส่งค่าเทอมให้ด้วยใบใช่ตอนนั้นเด็กก็คิดไปเรื่อยกลัวบอกไปแล้วตัดพ่อตัดลูกขึ้นมาทำไงบอลเขาโตเกินมีวิธีจัดการความคิดที่ดีเขาจัดการโดยไม่บอกเราห่วงจิตใจเราแต่พอมาบอกปุ๊บมันเลยช็อตหนักกว่าเดิมก่อนช็อตระหว่างทางพ่อลูกคุยกันอยู่แล้วระหว่างน้องแก้ไขปัญหาลูกสาวห่างออกไปพ่อบอลมีเอะใจไหมบอลช่วงนั้นเดินสายคอนเสิร์ตทุกวันแทบไม่ได้อยู่บ้านกลับมากรุงเทพมหานครแค่มาถ่ายรายการก็มาดีครับจากนั้นเดินสายอยู่ต่างจังหวัดทุกวันก็มีวันหนึ่งถามว่ามาหาพ่อไหมเขาบอกไม่ว่างติดงานติดธุระหลังๆบ่อยเข้าเอ๊ะทำไมคิดว่าเขาโตเพราะผมไม่ตั้งกำแพงให้ลูกอยากทำอะไรคุณทำแค่คุณรักษาคำที่ให้กับเราไม่ท้องก่อนเรียนและเรียนให้พ่อให้จบแค่นั้นเอง ช่วงนั้นพ่อโทรหาน้องไบร์ทก็หาข้ออ้างต่างๆนานาไม่ไปเจอเขาใจเราคงเศร้ามา ไบร์ทใช่ค่ะไม่เคยนอนหลับสนิทสักวันเหมือนเราโกหกเขาทุกวัน ทุกครั้งที่โทรมารู้สึกแย่ตอนท้องปิดไม่ได้แล้วไบร์ทหาข้ออ้างไม่ไปเจอพ่อไบร์ทช่วงนั้น final พอดีสอบด้วยส่งโปรเจกต์จบด้วยมันก็มีเรื่องงานเข้ามาจริงๆเราไม่ได้โกหกเขาตลอดแต่พอรู้ว่าเราท้องจากที่แทบไม่เห็นหน้าท้องตัวเองอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาเลยดูออกว่าท้องใหญ่ขึ้นมาถ้าเจอพ่อรู้แน่แต่มีครั้งหนึ่งที่พ่อมาบ้านแล้วถามว่าทำไมเราอ้วนขึ้นแต่ตอนนั้นกะว่าจะบอกแต่เขาบ่นเรื่องบ้านรกก่อนเลยไม่ได้บอก กว่าจะรู้ก็ปาไปขวบหนึ่งแล้วทำไมตัดสินใจบอก ไบร์ทจริงๆคุยกันไว้ว่าหนูอยากบอกตอนหนูเรียนจบแล้ว อย่างน้อยถ้าเขาไม่โอเคเรียนจบก็ยังดี แต่เห็นหน้าเขาแล้วไม่ไหวมองหน้าเขาแล้วเหมือนเห็นหน้าพ่อไม่อยากโกหกแล้วอยากให้เขาได้เจอกันสักทีก็เลยบอกเลยแม่แฟนกับแฟนว่ายังไงไบร์ทไม่ได้บอกใครก่อนว่าจะไปบอกนะคิดเหตุการณ์ล่วงหน้าไหมพ่อบอลจะเป็นยังไงไบร์ทคิดไปหลายเหตุการณ์เลยวันนั้นเตรียมหน้าไว้แล้วคิดว่าน่าจะโดนตบแน่เลยเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะเป็นยังไง หนูรู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาโกรธจะขึ้นหนักตอนนั้นคิดว่าถ้าจะโดนตบหรือตัดพ่อตัดลูกก็พร้อมแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนกันขอแค่ให้ได้บอกได้เจอกันก็พอวันนั้นหนูเข้าไปกับพี่ชายสองคนหนูร้องไห้มาก่อนรู้สึกอึดอัดในใจตาเราก็แดงพอเราไปเจอเอขาก็ดูออกเพราะเราเงียบเหมือนคนร้องไห้มาเขาก็ถามว่าเป็นอะไรทะเลาะกับแฟนเหรอหนูก็เลยบอกว่าไปคุยกันสองคนได้ไหมไม่มีคนอยู่เขาก็โอเคไปคุยกันสองคนหนูนั่งเงียบไปแป๊บหนึ่งเขาบอกว่ามีอะไรว่ามาหนูก็บอกว่าพ่อจำตอนนั้นได้ไหมที่พ่อถามว่าทำไมหนูอ้วนขึ้นตอนนั้นหนูท้องตอนนี้หนูมีลูกแล้วระหว่างทางตั้งแต่ลูกสาวตั้งท้องจนหลานขวบหนึ่งแล้วเคยรู้มาก่อนไหมบอลไม่เคยรู้เลยวันนั้นเขาถามว่าพ่ออยู่บ้านไหมไบร์ทจะเข้ามาหาเราก็เอ๊ะทำไมอยู่ๆอยากเข้ามาหาเราเขาเข้ามาปุ๊บหนูขอคุยอะไรด้วยหน่อยผมก็งั้นไปห้องกระจกพอนั่งปุ๊บร้องไห้ในใจคนเราเป็นพ่อสัญชาตญาณสองอย่างที่อยู่ในสมองผมท้องกับทำแท้งมีอะไรพูดมาเขาก็ร้องเขาก็บอกว่าสิ่งที่พ่อเคยบอกสิ่งที่พ่อกลัวหนูมีลูกแล้วคำนี้มันช็อตมันช่าไม่รู้จะพูดคำไหนเฮ้ยมันยิ่งกว่าหูดับทุกอย่างจากความดีใจได้เจอลูกมันโกรธผมจะตบเขาหรือไล่ออกจากบ้านเราทำงานหามรุ่งหามค่ำเราเดินทางตลอด เราส่งให้เขาเรียนทุกอย่างอยากให้เขามีการศึกษาไม่เคยตีกรอบให้อิสระมากแต่ทำไมคุณมาตอบแทนเราอย่างนี้ไปสงบสติอารมณ์ ทุกคนก็ช็อกเขาบอกใจเย็นนะเพราะเขารู้ว่าผมใจร้อนมันน้ำตาตกในก็ฮึบเดินกลับมาหาเขาแล้วเด็กอยู่ไหนอยู่ที่บ้านแฟนไปเอามาดูอยากเห็นสักพักเขาก็ไปกับพี่เหน่งขับรถไปด้วยกันผมนั่งรอสักพักมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินวิ่งอยู่ข้างหน้า ความโกรธหายไปหมดเลยหลานเรามาถึงแล้วนี่คือหลานเราแน่หน้ามันแป้นเขาส่งมาให้ผมว่านี่บีน่าหลานเราตาจ๋ามันรู้สึกว่ามันหายไปหมดเลยผมกอดหอมมันทำอะไรไม่ถูกแล้ว ก็มาตั้งสติคุยกับเขาว่าจะยังไงต่อจากนี้ชีวิตวัยรุ่นคุณหายแล้วนะคุณต้องดูแลดำเนินต่อจากนี้ไปเขาบอกว่าหนูจะเรียนให้พ่อให้จบให้ได้เห็นปริญญาได้เห็นชุดครุยเพราะความรู้ผมมันน้อยไม่มีการศึกษาผมอยากเห็นลูกทั้งสองคนใส่ชุดปริญญาอย่างน้อยเราแค่ตลกคาเฟ่แต่ส่งลูกเรียนถึงปริญญาแค่นั้นเอง